สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือน สิงหาคมปี 2563 นะคะ
สวัสดีนะคะ ชาวราศีกันนะคะและผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ หรือผู้ที่ผูกดวงชะตาแล้วนะคะลัคนาสถิตที่ราศีกันนะคะ ลัคนาก็คือการนำเอาวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะคะมาคำนวณตามสุริยญาตินะคะ แล้วจึงได้ลัคนาสถิตที่ราศีกันนะคะ ดวงชะตาชาวราศีกันนะคะในจังหวะของช่วงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าดาวประจำตัวนะคะเดี๋ยวก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่เกิดราศีกันนะคะเป็นราศีที่เกิดในภพอริของดวงโลกฉะนั้นดวงชะตานะเจ้าชะตามีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เกิดราศีแห่งปลายธาตุดินด้วยจึงเป็นคนช่างคิดนะคะเป็นคนเจ้าปัญญาเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่าคือความเชื่อมั่นในตนเองสูงมีความหนักแน่นมั่นคงนะคะแล้วก็ระมัดระวังนะคะเพราะรู้จักรอบคอบรักสันโดษนะคะ ด้วยความที่ว่านะคะดาวพระพุธก็คือดาวประจำตัวของท่านนะคะโคจรนะคะจะโคจรยกย้ายนะคะในช่วงวันที่ 27 กรกฎาคมนะคะถึงวันที่ 13 สิงหาคมนะคะโคจรเข้าสู่เรือนลาภะ เขาเรียกว่ากัมมะกับ กัมมะลาภะประนุลาภะนะคะแปลว่าตนเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภนั้นการงานเนี่ยจะก่อให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลหรือว่ารายได้เข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าการขายการเข้าไปติดต่อในเรื่องของธุรกิจการเจรจาหรือว่า ในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะหรือความโชคดีนะคะเรื่องของ การค้าการขายหรือการไปประชาสัมพันธ์การไปติดต่ออะไรก็แล้วแต่ก็ส่งผลนะในเรื่องของการค้าการขายด้วยนะคะ แล้วก็มีดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะในช่วงระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะอยู่ไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมดาวพระอาทิตย์ซึ่งมาจากเรือนวินาศวินาศเข้าอยู่เรือนลาภะแปลว่าอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะในเรื่องของการไปที่เราอาจจะต้องมีเกณฑ์การที่การเกณฑ์เรื่องของการติดต่อในเรื่องของการเจรจานะคะหรืออาจจะมีรายได้นะคะเป็นจังหวะที่มีลาภผลอย่างแบบไม่คาดคิดเลยนะคะ ถัดต่อมาเนี่ยมาดูนะคะดาวอาทิตย์นะคะจะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศนะคะร่วมกับดาวพระพุธดาวอาทิตย์เนี่ยจะโคจรมาตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมนะอยู่ไปจนถึงวันที่ 17 กันยายนนะคะและดาวพระพุธเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนการงานแล้วก็ดวงประจำตัวดาวประจำตัวท่านเนี่ยโคจรในช่วงวันที่ 13 สิงหาคมนะคะอยู่ไปจนถึง 29 สิงหาคมนะคะจึงส่งผลในเรื่องของการงานเพื่อการงานโคจรในเรือนของวินาศวินาศก็คือ ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าท่านจะต้องลงไปเขาเรียกว่าแก้ไขในปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือในเรื่องของเอกสารสัญญาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะซึ่งเป็นดาวประจำตัวด้วยนะคะเป็นปัญหาที่เราจะต้องลงไปนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์วุ่นวายใจในเรื่องของเอกสารเรื่องสัญญาการทำธุรกรรมเอกสารหรืออะไรช่วงนี้ก็ควรที่จะงดไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งทำช่วง 13 สิงหาถึง 29 สิงหาเนี่ยควรงดทำเรื่องของเอกสารหรือนิติกรรมสัญญาหรือไปทำอะไรนะคะเพราะมันอาจจะทำให้เราติดขัดมีปัญหาแบบไม่คาดคิดมีปัญหาที่เกิดขึ้นและค่อนข้างแก้ไขได้ยากด้วยฉะนั้นก็จะต้องรอนะคะรอประมาณ 29 สิงหาคมไปแล้วนะคะคือให้ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธโคจรเข้ามากลมอยู่กับเราเนี่ยจะส่งผลให้เราเขาเรียก การงานหรือว่าธุรกิจการงานจะเริ่มมีความกระเตื้องขึ้นมีความมั่นคงขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเราก็เขาเรียกว่าปัญหาทุกอย่างก็จะหมดไปอย่างรวดเร็ว ทีนี้เรามาดูนะคะดาวพระศุกร์เนี่ยดาวพระศุกร์โคจรเข้าเรือนของการงานแปลว่าอะไรดาวพระศุกร์โคจรเข้าเรือนของการงานซึ่งมาจากเจ้าเรือนของสุภะและก็กระดุมพระโคจรตั้งแต่วันที่3สิงหาคมนะคะอยู่ไปจนถึงวันที่2กันยายนดาวพระศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าพวกสมบัติให้ทายสุขนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินทรัพย์เกี่ยวกับการเงินหรือว่ารายได้นะคะดาวพระศุกร์อยากโคจรนะคะ เข้ามาเรือนของการงานแปลว่าเรามีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มลงทุนในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างชัดเจนนะคะในจังหวะของช่วงนี้นะคะ ในจังหวะของช่วงนี้ก็คือจะมีเกณฑ์การที่จะนำเม็ดเงินไปลงทุนในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของการที่จะอาจจะเพิ่มทุนเพิ่มสต็อกหรือว่าการบริหารของการงานหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์เช่นบางคนไม่ทำธุรกิจนะคะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะอาจจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านหรือกับ เรื่องที่ อาจจะต้องใช้ในภาระเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านมากขึ้น นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะดาวพฤหัสบดีนะคะถัดมาเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะส่งผลตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมนะอยู่ไปจนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ดวงใหญ่โคจรนะคะเข้าสู่ราศีธนูนะคะในตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ1เป็นเกษตราธิบดี2ได้ปฐมเกณฑ์พระราชสีทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนาหากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงนะคะจึงเป็นเกณฑ์ที่ท่านจะมีเกณฑ์เรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการ สร้างฐานะความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงในเรื่องของบ้านหลักทรัพย์หรือทรัพย์สินด้วยนะคะ และดาวพฤหัสยังได้เขาเรียกนาราอุดมเกณฑ์นะเขาว่าเป็นเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะคะในเรื่องของจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่ามาจากเจ้าเรือนปัตตานีด้วยปัตตานีคือหุ้นส่วนคู่ครองนะคะหรือคู่กรณีนะคะหรือว่าเป็นพันธมิตรจะได้รับพันธมิตรที่เข้ามาช่วยกันเขาเรียกว่าในเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะหรือในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวก็จะเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้นหรือหุ้นส่วนหรือว่าคู่ครองเนี่ยหรือคู่ครองจะช่วยการสร้างฐานะเขาเรียกมีความเป็นปึกแผ่นในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวที่เขาเรียกที่ดีมากนะคะแต่ด้วยความที่ว่าดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรคือมาจากเรือนปุตตะ โคจรเข้าเรือนของพันธุในช่วงวันที่ 12 กรกฎาคม ถึง 4 ธันวาคมจึงเป็นเกณฑ์เช่นมีเกณฑ์การเขาเรียกว่าดาวเสาร์เนี่ยคือความดาวแห่งความเขาเรียกว่า คลายโทษคลายทุกข์นะคะแต่มันมาจากเรือนเขาเรียกว่าปุตตะคือหมายถึงว่าท่านอาจจะมีโปรเจกต์หรือมีอะไรที่อาจจะมีเกณฑ์การซ่อมบ้านซ่อมรถหรือมีเกณฑ์การที่จะปรับปรุงรีโนเวทหรือว่าทำอะไรปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมหรือว่าทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านหรือหลักทรัพย์หรือที่ดินหรือเช่นคุณอาจจะมีเกณฑ์เช่นริเริ่มในการที่ซื้อที่เอาไว้ก็อาจจะเป็นว่า ไปถมที่ไปทำที่นะคะหรือว่า ทำที่เขาเรียกว่าให้เกิดประโยชน์มากขึ้นหรืออาจจะไปทำเช่น ปุตตะเนี่ยคือแกมาความคิดริเริ่มคืออาจจะไปทำเช่น ด้วยความที่เป็นดาวเสาร์นะอาจจะเกี่ยวกับเกษตรกรรมกสิกรรมนะคะอาจจะไปปลูกผักปลูกสวนหรือว่า ทำธุรกิจให้มันเจริญงอกงามขึ้นนะคะก็มีเขาเรียกว่าก็มีผล เพราะย่อมส่งผล ฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ถัดมานะคะก็มาดูดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเนี่ยโคจรมาเป็นมรณะและเป็นเกษตราธิบดีเข้ากฎพินทุบาทด้วย เข้ากฎเป็นพินทุบาทคือดาวอังคารเป็นพินทุบาทแก่ดวงชะตาฉะนั้นท่านจะต้องเขาเรียกว่าระมัดระวังนะคะในเรื่องของเพื่อนหรือเช่นอาจเพื่อนอาจจะมีปัญหานะคะในจังหวะของช่วงนี้หรือ สัตว์ช้าตกมรณะแปลว่าเพื่อนจะห่างหายไปหรืออาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือเพื่อนจะมีเกณฑ์ที่จะหักหลังช่วงนี้ก็จะต้องระวังเพราะโลกกระดาษอยู่แปลว่าช่วงนี้จังหวะของช่วงแต่วันที่10 สิงหาถึง 9 ตุลาคมนะคะและเป็นเกษตรด้วยแปลว่า ค่อนข้างมีกำลังฉะนั้นถ้าจะต้องระวังเรื่องของเพื่อนคืออย่าไว้ใจเพื่อนหรือเพื่อนอาจจะนำทางและหรือเดินทางไปไหนก็ต้องมาระวังเพราะมาจากเรื่องของสัจจะสัจจะก็คือเกี่ยวเรื่องของการติดต่อหรือว่าเกี่ยวเรื่องของการเดินทางฉะนั้นการเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องมาระวังนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะส่งผลให้มีปัญหาด้วย นะคะสำหรับการพยากรณ์นะคะของชาวราศีกันหรือลัคนาราศีกันนะคะก็ โดยสรุปโดยรวมของเราจะเห็นได้ว่า ในช่วงของต้นเดือนแรกเนี่ยคือ อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของโชคลาภความสุขความสำเร็จแต่ช่วงประมาณหลังปลายเดือนหลังกลางเดือนไปแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่ตามเข้ามาซึ่งท่านจะต้องนำเพราะว่าลงไปแก้ไขปัญหาต่างๆในเรื่องของเอกสารสัญญาในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปเซ็นสัญญาหรือทำธุรกรรมอะไรกับใครนะคะเพราะอาจจะติดขัดหรือส่งผลให้มีปัญหาเรื่องของโทรศัพท์มั่งหรือเรื่องนิติกรรมสัญญามั่งเรื่องของการติดต่อนะคะมันจะส่งผลให้ติดขัดมีอุปสรรคหรือมีปัญหาเกิดขึ้นซึ่งท่านอาจจะต้องลงไปแก้ไขปัญหาบางประการนะคะแล้วก็ ดาวที่ส่งผลในโคจรดีก็คือการที่จะมีความคิดริเริ่มในเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวการที่จะปรับปรุงบ้าน การต่อเติมบ้านหรือเกณฑ์การที่จะพัฒนาระบบพัฒนาของบ้านหลักทรัพย์หรือที่ดินนะคะนำไปสู่เขาเรียกว่าทิศทางที่ดีที่มั่นคงขึ้นนะคะ แล้วก็ดาวสัตว์ชาร์ที่โคจรมาเป็นมรณะจะต้องระวังเรื่องของเพื่อนนะคะ อาจจะนำปัญหาแบบมาแบบเรียกว่าไม่คาดคิด ฉะนั้นท่านจะต้องระวังนะคะในเรื่องของเพื่อนนะคะ อาจจะนำปัญหามาให้แปลว่าช่วงนี้จะต้องอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน เพราะเพื่อนจะนำใจจนมาให้แก่ท่านนะคะสำหรับวันนี้ การพยากรณ์ชาวราศีกันหรือลัคนาราศีกันประจำเดือนสิงหาคมปี 2563 ก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกชะตาละไอ้ทุกท่านแล้วก็ ชาวราศีกันมีประสบความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มั่นคงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีนะคะ